แท็กโดนได้ไงวะ
พลังของโกบิโก้บ้าน
มันแท็กโดนได้ไงวะสัตว์
แท็กไปเดี๋ยวมันก็โดนเองมัน
ให้มีสโมก
เหี้ยฝั่งนะคุณ จะออกไปแล้ว วายวายวาย
โอ้เฮีย
เลนหน่วย
คมมากเลยสัตว์เจน่า
เลนหน่วย เอ้าเนียนมากนี่ไงเนียนมาก
ออกมาจากไหนวะ
ทิปทิปวาย
เอาปืนเดิมไหมเพื่อน
เดสทอยเดสทอยตรงไหนเพื่อน
One enemy remaining.
อุ้ย อุ้ยได้คลิป
แค่นั้นแหละไอ้น้อง
บอสสเปกเตอร์ดีแรงมาก
ไอเจกูบอกแล้ว
เสมอ
ไอ้จีอะดิ
ไม่พิมพ์ดีกว่า ว้า
มันก็โยกเร็วเหมือนเราอะไรไอ้ทีมเนี่ย
เออเนาะมาให้
สโมก
ทีมเราโยกช้าอยู่นะ
สโมกกับคิว
มีมีกับวินโดว์เออเฮเว่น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 ตัวหนึง
เจ็ด
อยู่ได้อยู่ได้
ไปไปนะ
อ่ะแฟดแฟดแฟด
นำเลย
เอบ้างเอ
ไปเอ
มีมีมีโดนแฟด
เอแบบเอ
ยิงโคตรไวเลย
เอ
ไอไซเฟอร์อยู่ไอไซเฟอร์อยู่ ไอเสกอยู่เมนเสกอยู่เมนเก็บออฟเก็บออฟอยู่เก็บไปแล้วนะเสกเก็บออฟไปแล้วนะเมน
อะไรอ่ะยังไม่กดเลย
ซีทีตัวหนึ่งซีทีแล้วก็ไซบีแล้วก็
ลองลองเอ็ม
ลำลำลำ
แรมแรมแรม
แฟดได้แฟดได้
มันมีมันมีชุบไอเสกมีชุบไปข้ามมันดีกว่าแล้วมันก็ดี
เมนป่าวะ
อยู่เมนอยู่เมนเมื่อกี้เห็น
ลอง ได้กันฟอร์เฮเว่น
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้า เจ็ดไอเจ็ดมาเฮเว่นไอเจ็ดมาเฮเว่นแล้วก็แล้วเมน เมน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 จะเมนจะเมนจะเมน
เมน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 
จะเมนจะเมน
เนียนตี
โอ้ย
ได้ทาย ได้ทายครับ
ได้ทายวะ เชี่ยเลือดน้อยไปหน่อย
กำลังจะไปฆ่าตัวเมนเลยเฮียเฮเว่นแม่งมาพอดี
ทำมิงโคเชีย อ้าวเด็กสัก
สองตัวสามตัว
อยู่ได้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 โอ้ยอยู่ที่อะไร
ไม่ฉีก
อยู่หอเอ้ยเดี๋ยวได้ไซกับอยู่หอ
มาฉีกเป้าง่ายไปปะ
One enemy remaining.
เอ้ากูแล้วไม่ดีเลย
กูแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ห้าสอง
กูไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเสียงกู้เหมือนกัน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้ยินแต่เสียงตีที่วิ่งมาใน
ได้ยินเสียงไอเจอ่ะ
กูเดินเดินไปแล้วกู เดินแล้วกูเดินหนีดแล้ว
เจตัวไรแฟดไม่ดีอ่ะ
โอ้โหธรรมดาบ้าน
แต่ละข้อกันนะ
ใครดี เรดี
อะไรคิว
มาให้มาให้เอ้ยเอ้ยมี
มีฮอนบีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยดีออนดีออนยังอยู่นะยังอยู่นะ
หมดแล้วพี่
เฮ้ย
มาริสา
โอ้ยโดนแปดชิบหาย
ดูหน้าวง
หายแล้วเราต้องไม่เอา
มาก
โดนโต้เฮ้ยหลังมาปะเนี่ยอ๋อมามา เข้าวางมันดิ
เจมาเจมาหลังมาหลังมาหลังมา
กูคุณนกอยู่
นับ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 
หลังหลังหลังกับเอโบ
One enemy
หลัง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 อันนี้มาจากหลัง หน้าวอลเลย
Hawk out.
เฮ้ย B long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 
ลอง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 
เฮ้ย
ระวังเจ
เอ้ยโอ้โห
ตาย
เป็นไงมันเจอนกกูไปปุ๊บเฮ้ยเป้าสั่นเลย
Last round before the switch.
นานจุง
ร้อยยี่สิบกูงงอยู่ทำไมเอ้ยเอฟฟินิเชอร์กูมันดูแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปหงอโคงกูกลายเป็นกระทิงเฉยเลย
มีดกูโคตรคมอะใช่ไหมคุณสรัน
ใช่
กูอะไรไปโชว์สเต็ปเทพให้ปั้นดูอะไรเงี้ยแบบนกนกหลอกมันมาบีเม
โอ้ไม่ rotate กันแบบไวชิบหายเลยเพื่อนกู
มาดิ
เนี่ยไม่ใช่ดีตัวเองเจก็แบบ
โอ้โห what the fuck ห้าว่ะสองนี้ห้าอยู่
โอ้ยโอ้ย
สองคนนี้คือโซว่า
เอเลน่าเนี่ยฮะสุดละ
เดี๋ยวเดน่าเอาให้ไม่ต้องห่วงทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรเสียงเสียงแบบอ้าเสียงแบบไอ้เหี้ยดักจัด
เว้ยกองเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยเหลือเหลือสองสองตัวตึงทุกคนชิวชิว
แถบมึงเท่มากพี่กูชอบมาก
One enemy remaining.
หมดยังมีกระสุนนะ
Spike down mid.
เฮ้ย spike drop ทุกคน
Thirty seconds left.
แถบมึงเท่มากเลยกูชอบมาก
spike drop mid spike drop mid
Last player standing.
ตอน peek อะไรปืนปืนดิฟ
โอ้ what the fuck
เฮ้ยมี Vandal
Vandal
มี Vandal อยู่แล้วแม่งมาเลย
Thirty seconds left.
เฮ้ยมัน wall มัน wall แล้ววางเปิดมัน wall แล้ววางเปิด ตัวมันอยู่ใน wall มีใครมี molly ไหม
ต้องมีแต่บาย
สองตัว
เฮ้ยโอ้โหปืนมันโคตร
มีสองตัวมีสองตัว
เดี๋ยวจะเชื่อมันมัน wall อยู่ข้างในมันอยู่ข้างในอยู่
อยู่มันอยู่ใน wall นะ
ข้างในนั่นน่ะอยู่ข้างในนั่นยิง wall แล้วเข้าไม่ข้างในนี่ยิง wall ฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยจะตายแล้ว
กู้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 เข้าไปข้างในกู้
เอ้ยโคเวอร์
cover
Cypher เจ็ดสิบ
เฮ้ย
main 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 main
ไหมดู main ไหมเฮเป็นยิงไม่ได้เฮเป็นยิงไม่ได้
เอา
ดีนะไม่งั้นนี่โยนไปละ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสวย
เฮ้ยการเดียนการเดียนการเดียน
ไอ้เหี้ยเจจะทำกู
อีที่โดนผิดอัน
โคตรเที่ยเลย
โยกไปโยกไป
เราต้องมายิงแถบของตัวเองวะ
เฮ้ยหลังเรามาหลังมาหลังมาโยโยโย
เฮ้ยแต่ไม่น่าวะ
เออว่าแล้วเฮ้ยต้องไอ้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
สวย เฮ้ยชุบได้ชุบได้ชุบได้ชุบเถอะชุบเถอะชุบเถอะ
โอเคไป
กูชุบควายมาทำไมวะเนี่ย
สโลว์
เฮ้ยฮิวได้ไอ้ควายดีฮิวได้
เอ้ยเดี๋ยวเอาแล้วหลัง
One enemy remaining.
ตายตาย
เฮ้ยซีดี
อยู่ได้นะอยู่ได้
ทีทีที
ไม่คิด
กินด้วยกันกินด้วยกัน
ยืนไปตรงนี้
เฮ้ยไอเจดูอะไรตัว
มันได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
Last player standing.
ไม่ใช่
ไฟดี
เสียงความกวนในใจเจียตัวท้ายอ่ะ
ได้ยินเสียงว่าเอ๊ะตุบตุบเอ๊ะหันไปก่อน
ใหม่นี่มา
ก็เสียงอะไรวะมันตัวท้าย
เกมนี้ผีผมเนี่ย
โอ้โหเสียงแม่งตุบๆดีว่ะ
โอ้ตาที่หกแล้วกูเพิ่งได้จับแล้วต่อ
ใส่เสียง skin ใหม่อะ
อืม
ตัวทั้งหกดีแล้ววะ
ไอ้ที่นี่น่าซื้อตัว skin นะดูนะ
ไม่รู้แฮม
บ้า skin นี้มันจะถูกใจมันมันก็เลยซื้อ
มันมีจีซที่แล้วด้วยเจ๊
อันที่แล้วก็ถูกใจมันมันก็เลยซื้อ
อะไรอ่ะโจทย์ภาษาไทยเหรอ
เฮ้ยไอ้ที่มีคนชวนไปแล้วเรากูออก
ร้อยบีโดนสแกม
เกมตอบคำถาม
อะไรนะมีคนชวนอะไรนะ
พลาดว่ะ
คนมา
แกไม่เชื่อหรอกน้อง
ฟ้าฟ้ามันอยู่นี่นะ
เฮ้ยสองตัวสองตัวไอ้เจระวังสองตัวสองสองอีกตัวอยู่
สวย
จะไม่เข้าซ้ายนะ
อยู่เอโบ
โบโบ
โซโซว่าอยู่นี่โซว่าอยู่หน้าโซว่าอยู่หน้าหน้าเมน
ไม่ต้องมา
คิดผิดแล้วใช่ไหมมันไซนี้ไซนี้เราโหดมาก
ขวาวะ
One enemy remaining.
ไม่ดอกไม่ดอก
สวยบอมบอก
Spike down
ไม่มีปืนป่าวะ
อันนี้เลิกนะเล่นเป็นสแกรี่
ดีคอยดีคอยเว้ยดีคอย
วินโดว์ป่าวะ
แล้วมึง
ไม่มีเนาะ
อยู่ไหนอะสไปอยู่ไหน
สไปดอบเมน
เอโบเอโบ
ยังไงเนี่ย
เออเมน
ไอเจมตาบอดนะถ้ามันเป็นแมวมันกัดขาเจมแล้ว
ไอ้ถ้าเป็นงูนี่ฉกคอ
มองไม่เห็นวะ
นี่นี่
เออไม่ไม่เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วแต่ทำไมมันไม่เห็นในแต่มันไม่เห็นใน map วะ
เฮ้ยมิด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 
ไม่เห็นใน map จริง
เอา
เพราะอะไรอะ
จริงจริง
เฮ้ยสแปมมาด้วยไอ้สัตว์ไอ้กูตีน
ทันทำไม
สวยมาก
แชมเบอร์ดี
Defenders win.
จริง
ทุกวันนี้เรายังไม่เห็นใน map เพราะอะไรวะ
จริงจริงกูก็ไม่เห็น
มันซ้อนกับคนตายป่ะ
นี่แหละบอสเป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละ
Spike down A.
เออสักทีเถอะเอาไหมพี่
อ๋อ
Last
ริเบอร์สิ่งนี้ของมันเนี่ย
Spike planted.
สวยสวยได้คลิปละสองตัวนี้
ก็ในซ้ายตัวหนึ่งนอกซ้ายตัวหนึ่ง
เจนกับเฮ้ยมันพีคเลยเหรออุ้ยคิวจอยแม่งเล่นมั่นใจจัด
กูมายิง
เฮ้ยมันมันโดนกูนะ
คุยได้แฮมยี่สิบ
ไม่ไหวอะ
บอมดรอปอะทำไงดี
Spike down
มันมีอันติคิวจอยระวังนะ
กูถอยนะ
ระวังติด
เราเราติดเราติดเราติดโชว์เราติดโชว์
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยอ่ะ
ไม่ลง
เฮ้ยแอสซีฟแอสซีฟมิด
ไม่น่าจะดีนะบ้าน
ยาก
ไม่น่าเห็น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 
พิษมาพิษมา
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
ไม่น่าเห็นไม่น่าเห็น
อยู่ใต้ rafter ตัวหนึ่ง
จะไม่ดี
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยรับเตอร์รับเตอร์
เอาแล้วเรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย อยู่
เราคิวไม่ของจริง
ไม่ไม่ไม่แฮมไม่ไม่
ไม่เหลือ
เราของจริงไงเนี่ยโอ้เราป้อมดูหลังโอ้
เฮ้ยเอโบเอโบ
มีวอลทุกคนมีวอล
โอ้ยไม่โดนไม่แบดไอ้เหี้ยข้างในไซส์แบดไซส์
มีวอลมีฮิวโอเคไม่ใช่ทุกอย่าง
Last player
เอโบตัวหนึ่ง
เขาว่า back site อะ
ไปแล้วมั้ง ดีไว้
One enemy remaining.
นี่
Spike down A.
เสียง
ไอ้
เฮ้ยมันโดนนะ
เกือบหล่อแล้วเมื่อกี้
Ingat ka.
back site back site
Watch out.
Elbow back site Elbow ใน site
Gotta go. One enemy
หน้ากูหน้ากู
แล้วก็
สองคนนี้คนนี้
หลังวอลหลังวอล
โอ้หลังวอล
อุ้ย
จ้ามี Vandal
มีชุบมีชุบมีชุบ
ตัวอะไรตัวเหี้ย
เฮ้ยพอดีเลย
เอาแบบเราอะรัด
กูสองกูสองร้อยสิ
ไอเจออฟนั่นแหละจะเป็นคนปิดฉากให้เรา
ไอบีเรามาโดดยัด
รัดชัวร์รัดชัวร์
มันเคยมารอบหนึ่งอะ
แล้วมันก็ตายกันหมดนั่นแหละ
เจ็ตมันจะโซมาก่อนแล้วมันจะแดด
ออฟที่บอก
พร้อมกับ
ไม่เอาดีกว่า
แล้วก็มา
เอาดิ
แล้วก็พารานอย
เอาแล้วกันเผื่อมันงกสโมองไม่สโมองมิดวัดประเดี๋ยวมันจากวัดประเดี๋ยวมิดอะ
มีปะ
มีจริงแต่ว่า
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้ครับหนึ่ง
โอเมนโดดเช็คไม่
ไอ้เจ็ดเจ็ดอยู่เจ็ดอยู่เจ็ดอยู่
ไว
เซอร์เซอร์เซอร์มี Cypher ด้วยเอ้ยเอ้ยสองอีกสองตัวอีกสองตัว
สอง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 
มีมี Cypher กับ Fade
อยู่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 ตรงตรงไปก่อนนั่นสวยสวยสวย
คือ Cypher มันเดินเข้ามานะเมื่อกี้มันเดินเข้ามาใน
ฮิวฮิวฮิวสองหนึ่งสองสองสี่ไปสองสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
ไอ้ถ้ามันเข้าใส่ไปโดนกูกูพูดแค่นี้สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
ล่าสุดมีเฟดอยู่
ยืน
ไอ้เฟดอยู่ข้างนอกอะตอนแรก
ไม่ไหวได้ไงดีกว่ายืนตอนอย่างเงี้ย
ในล็อบบี้อ่ะ
เคียวนัดแก้หมดอยู่ยัง
อีปากสแกนเลย
ห้าดิว่าไม่มันเลยไอ้เหี้ยสิบห้าสิบห้า
โอ้ยกูนั่งหลับแล้วบอสบอกเลยกูนั่งตรงเนี้ยแบบนั่งยาวอ่ะ
มา
นั่งหลับแล้วมันก็หลับจริงแล้วมันก็มาวางระเบิดมันก็เห็นเลยดิ
กระโดดอยู่เมื่อกี้กระโดดพี
กี่ตัวไม่ไม่ทำอะไรนะสองคน
มีมีมีเฟด
มีเฟดแน่
เดี๋ยวเราเล่นเฮเว่น
ก็เจมเดียวเข้าวางบอมเก็บไอโยรุเรียบร้อยชนะ
อีกตัวหนึ่ง
เฟดยังอยู่
อ๋อเราสแกน
นี่เราให้มันเห็นเลยดิ
เอาไม่เจอเจสนุกไป
เออมันมีทางเจอบอกเลยมุมเนี้ย
เฮ้ย
หมามามันก็มันมันก็ไม่เช็คหรอกตัวนี้แต่หมามันหมดแล้ว
หมามันโง่ไอเจตัวเนี้ย
ไม่มีมีมีสวย
One enemy remaining.
แต่เอตอนแรก
ผมหลอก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 มาดูมิดได้นะ
เดี๋ยวกูไปเช็คเอสักรอบ
อยู่มิด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยมิด
น่าไม่ต้องเล่นเลยบ้านเป็นไงนั่งนั่งรอ ดับเบิลยู พี ด้วยโอ้โหเป็นไง
เจมึงฟังกูนะแค่มึงไม่ตายอ่ะทุกอย่างจะดีขึ้น
อีทีคุป
ไม่ได้
เนี่ยตอนแรก
สี่สองทำไง
คนพูดไปละ
มามานี่เช็ค
ไอ้เจ็ดแดงเขา
ต้องหาคนพูด
One enemy remaining.
เมื่อกี้มันเช็คนี่ไหม
สวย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 
ที่อยู่
สวยมาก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 
สวยสวยนี่แผนโคตรดี
ของจริง
แล้วมันไม่มีใครเข้าเลยมีเราเข้าคนเดียว
เมื่อกี้มันจับยังไงวะ
Switching sides.
ไซเบอร์
แล้วแม่งร่วงหมดเลยสองคน
ว่างมันรัดนะกูว่า